Hi สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกคนมามาค่ะ วันนี้แม่บ้าน in U S A มาอีกเช่นเคยในวันหยุดนะคะ วันนี้เป็นแจ๋วค่ะ ตอนเช้าๆเป็นแจ๋วนะคะ ตอนเที่ยงๆเป็นคุณนาย ตอนเย็นๆเป็นแม่บ้าน Daddy
Morning.
My love
Afternoon. Okay.
ก่อนจะออกไปส่งณลินว่ายน้ำนะคะ แม่บ้านก็ทำงานต่อทำงานต่อค่ะ Right Daddy?
Uh-huh.
I did the most dangerous thing.
Did you? That's
Have fun, lovely.
What is this?
Oh, that's okay. If you're careful, it's okay.
What? I was careful.
Okay.
I I was trying to kick my. I was trying to punch punch my jacket off. Can you help?
Punch your jacket off, you go.
บ้านออกไปส่งณลินเรียนว่ายน้ำนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่บ้านก็ทำงานบ้านต่อค่ะ
But
นี่แหละค่ะ ชีวิต
Come on, let's go. Say bye.
bye bye. Are you
นี่แหละค่ะชีวิตตอนเช้าๆของครอบครัวแม่บ้าน in U S A วันหยุดเนาะค่ะชีวิตวันหยุดเช้าๆพ่อบ้านก็จะออกไปส่งณลินเรียนว่ายน้ำทุกวันหยุด แม่บ้านก็จัดแจงทำความสะอาดบ้านค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านดูดฝุ่นจุดนี้แม่บ้านก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานบ้านวันนี้เนาะค่ะเนาะถึงเที่ยงมาเดี๋ยวแม่บ้านก็ขอตัวเป็นคุณนายอีกครึ่งวันในวันหยุดเนาะค่ะเนาะเย็นๆมาก็เป็นแม่บ้านเช่นเคยค่ะขอตัวทำงานต่อพ่อณลินก็ออกไปโรยอ่าเกลือหรือซอสฟอน้ำแข็งให้ละลายนะคะ เห็นไหมนี่เลยค่ะ เพราะว่าตื่นมาเช้านี้น้ำแข็งเต็มถนนหนทางเต็มทางเดินค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะนะคะ ชีวิตในเมืองหนาวก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคู่ทุกคน หนาวมากก็จะทางเดินกลายเป็นน้ำแข็งลานสเก็ตเลยทีเดียว นี่ทำงานบ้านทำงานบ้านต่อนี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ชีวิตในวันหยุดเนาะค่ะก็ทำความสะอาดบ้านเช่นเก่าเช่นเคยล่ะค่ะนะคะแม่บ้านก็จะดึงออกมาเห็นไหมคะแต่ละทิศเนาะค่ะเนาะเฮากุกเฮาหยังมันก็จะมีคราบน้ำมงน้ำมันกระเด็นกระดอนใส่ประมาณเนี้ยแม่บ้านก็จะมาเก็บกวาดทำความสะอาดค่ะวันนี้เช้านี้ก็โอ้ยตื่นมากับหิมะน้ำแข็งค่ะหิมะน้ำแข็งค่ะหนาวคักหนาวเย็นคักค่ะเนี่ยแม่บ้านก็จะฉีดสเปรย์ลงไปเลยค่ะนี่อ่ะมาค่ะช่วยกันช่วยกันทำเนาะค่ะเนาะ เจียวอีกหนึ่งวันนะคะ เพื่อนๆค่ะ มามาเป็นเจียวกับแม่บ้าน เจียวเจียวเจียว ที่ดูผมนะคะเพื่อนๆค่ะงอกมากค่ะ ผมงอกมากนี่แหละค่ะชีวิตแม่บ้านตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้แหละค่ะมาในคาบแม่บ้านค่ะ มาในคาบแม่บ้านค่ะ ตัวนี้ก็คือก๊อกน้ำร้อนนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะก๊อกน้ำร้อนเวลาเราทำกับข้าวกับน้ำนะคะเราต้องการให้น้ำร้อนทันใจทันเดียวก็เอาตัวนี้เลยค่ะก๊อกน้ำร้อนเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เปิดเลยค่ะ ร้อนทันทีเลยล่ะค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตรงที่ เตาอบ เราก็เอาอันนี้กลับเข้า ขึ้นไปที่เดิม เรียบร้อย เดี๋ยวแม่บ้านขอเอา แล้วไปแล้วจุดหนึ่งค่ะ จุดนี้ก็คือเรียบร้อยค่ะ ดูสะอาดตาขึ้นมาน้อยนึงค่ะ แต่ก็มามาค่ะ ต่อด้วยตัวเนี้ยค่ะ โต๊ะนี้เลยค่ะ ต่อด้วยโต๊ะนี้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันก็นี่เลยค่ะสำหรับคีนมาโต๊ะหินอ่อนนะคะเนี่ย นี่เป็นเกนเอ็ก หินอ่อน ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะแม่บ้านก็ นี่เห็นไหมประมาณนี้ค่ะ แล้วก็โน่นเห็นไหม ตามด้วยตู้เย็นอีกครั้งเพื่อนๆค่ะให้ดูผลงานไตนี่นะคะ อาทิตย์ละครั้งเนาะค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมเศษอาหารที่ณลิน เอามากินเนาะค่ะเนาะก็จะตกหล่นประมาณนี้แม่บ้านก็ต้องรื้อออกมาดูดฝุ่น ออกทำความสะอาดอาทิตย์ละครั้งเนาะค่ะก็จะประมาณเนี้ยค่ะ เห็นไหมเดี๋ยวแม่บ้านก็ดูดออกให้หมดตามพื้นตามเนี่ยถอดเบาะนั่ง ออกมาแล้วก็ดูดเนาะค่ะเนาะอ่ะมามาค่ะช่วยแม่บ้านทำเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าแม่บ้านก็ได้ทำงานบ้านเรียบร้อยค่ะ มองออกมาหน้าต่าง หิมะจอบตกค่ะ หิมะจอบลงเลย ของเก่ายัง เป็นน้ำแข็งอยู่ ของใหม่จอบลงปล่อยๆอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ยเนาะสภาพอากาศก็เดย ตามไม่ทัน ตามไม่ทัน ค่ะ กำลังเริ่มล่นค่ะ มาพอดีพ่อบ้านแม่บ้านว่าจะเอาออกไปเอาของเนาะค่ะเนาะพ่อบ้านกลับมาพอดี นี่เลยค่ะ What you have today, darling? You bring something home?
Yes.
You bring something home.
Yes.
Oh, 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 oh. Oh, she bring donut home. Wow, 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 wow.
That was April's idea.
Apple idea, Daddy open.
It was your idea, Mommy.
Mommy idea.
Oh, oh, was Mommy's idea? Did Mommy say it before?
Yeah.
Yeah, mommy idea when mommy clean the house morning, darling.
Did she even say it? Uh, get a napkin, April, for yourself. Get a napkin, dear.
Let's see, Daddy, what you bring home.
Why are shape like hearts?
Just a tiny little piece.
Why?
Is it good?
ขาดแม่บ้านหายไป เที่ยงเที่ยงมากค่ะ น้องณลินไปว่ายน้ำ ลูกใหญ่ๆโตๆเลยค่ะ สตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวจะหั่นแล้วค่ะ อาหารว่างให้ณลินค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆจ้านี่เลยเรียบร้อย เดี๋ยวแม่บ้านก็จะเอาไปให้ณลินแล้วค่ะ เอาไปให้ณลินแล้วนะคะ เดี๋ยวชิมดูก่อน ตะวันก็ได้ตกดินนอกบ้านก็มืดแล้วค่ะ เพื่อนๆก็ได้อยู่กับแม่บ้านเช้าเที่ยง ตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาเย็นแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ สภาพณเวลาเนี่ย เย็นค่ะ เช้าเย็นก็จะประมาณเนี้ยค่ะ น้องณลินก็กลับมาจากเรียนว่ายน้ำก็กินโดนัทไปเรียบร้อย กินสตรอเบอรี่ไปเรียบร้อย ก็เล่นของเล่นกระจุยกระจายประมาณนี้ก็ได้เวลาขอมามีเล่นเกมสักยี่สิบนาทีก็ว่ากันไป ส่วนพ่อบ้านก็โน่นค่ะ แม่บ้านดีไซน์ว่ามื้อนี้คร้านเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วค่ะ ให้พ่อบ้านโทรสั่งอาหารเย็นค่ะ เช่นเก่าเช่นเคยค่ะ วันหยุดก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ชีวิตของแม่บ้าน in ยู เอ โน่นตอนเย็นๆพ่อบ้านก็โน่นเลย Daddy Daddy
Oh dear.
<laughs> ที่ประจำของพ่อบ้าน ที่ประจำของณลิน ที่ประจำของแม่บ้าน ตอนนี้น้องณลินขอเล่นเกม แม่บ้านให้เล่นจักสิบห้านาทีค่ะ นี่เลยค่ะ พิซซ่าค่ะ พิซซ่า พิซซ่า พิซซ่าค่ะ ดินเนอร์เย็นนี้เนาะค่ะเนาะกับพิซซ่านี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยค่ะ ง่ายๆสไตล์พ่อบ้านกุ๊กค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนณลินโน่น เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวไปนั่งกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย กินก่อนค่ะ ขอตัวนั่งกินก่อน Give me my love, darling. Give me my love. Love. Say bye bye ก่อนลูก bye bye
Bye bye.
โบยูคิดด้วยค่ะ โบยูคิด ตรงโน้นสิคะ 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 นั่นแหละ อ่าเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักทุกคู่ทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างชีวิตตอนเช้าๆในวันหยุดของแม่บ้าน in ยู เอ และพ่อบ้านค่ะ ตอนเช้าๆตื่นมาก็ทำอาหารการกินให้ลูกให้สามีเรียบร้อย พ่อบ้านออกไปส่งณลินเรียนว่ายน้ำแม่บ้านก็รีบจัดแจงทำความสะอาด ทุกจุดทุกมุมที่เฮาอยากทำในวันหยุด แต่ละ week ก็จะทำสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากคลิปต่อไปของแม่บ้าน in ยู เอส เอ และครอบครัวแม่บ้าน in ยู เอส เอ ด้วยค่ะ บ๊ายบายเช้าเที่ยงเย็นแลงเป็นยังไงบ้าง ถูกใจของเพื่อนๆบอบ๊ายบาย ไปแล้ว